สุภารัตน์อายุเท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่
ครับประมาณ
แล้วน้อง4 ขวบน้อยที่ไหนอะยาย
สับสนอยู่
ลูกก็เป็นครอบครัวยายหมดเลย ทั้งหมดเลยทั้งมีกี่คนแท้
อ๋อเราไม่ใช่แล้วกระจายไปอยู่ที่ไหนมา
คนที่3อยู่กับย่า
อันนี้คนโต
คน
แต่มันก็คือเนี่ย
ทางท่านสสมาเขามีประสานมาไหมครับ
สสยังไม่ได้ประสานมาเลยนะคะ
เข้าไปที่โรงพัก
อ๋อเหรอคะกี่โมงเอ่ยน้องทราบไหมเอ่ยน้องแตงโม
เมื่อกี้โทรไปเขายังไม่
เขาบอกว่าวันนี้เขา
ว่าเขาจะประสานกับทางพมแล้วจะพาน้องเข้าไป แต่ว่าวันนี้ดันมีเข้ามาก่อนก็เลย
ได้เดี๋ยวน้องแตงโมจะไป
ยังอยู่ขับแท็กซี่อยู่
ชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อเด็ก
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสกลนครแล้วก็ทางนี้ในเบื้องต้นนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีค่ะและเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีนะคะจะพาครอบครัวของเด็กนะคะที่ถูกกระทำความรุนแรงค่ะเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรไทรน้อยค่ะแล้วเพื่อลงบันทึกไว้เป็นประจำวันแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
แล้ววันนี้ได้เข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะพาทางครอบครัวน้องค่ะไปที่สถานีตำรวจค่ะเป็นในการเรื่องอำนวยความสะดวกในเบื้องต้นก่อนค่ะ
หนูยังชอบดูไม่ดึก
อ๋อดีแล้วลูก
อยู่กับตา
ค่ะนี่ลูก
ทางนี้ในเบื้องต้นนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีค่ะและเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีนะคะจะพาครอบครัวของเด็กนะคะที่ถูกกระทำความรุนแรงค่ะเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรไทรน้อยค่ะแล้วเพื่อลงบันทึกไว้เป็นประจำวันแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
แล้ววันนี้ได้เข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวจะพาทางครอบครัวน้องอะค่ะไปที่สถานีตำรวจค่ะเป็นในการเรื่องอำนวยความสะดวกในเบื้องต้นก่อนค่ะ ในส่วนของยายนะคะยายเองอะค่ะก็ยังมีครอบครัวที่ดูแลยายอยู่ค่ะยายไม่ได้อยู่เองเพียงลำพังค่ะยายยังมีลูกสาวที่คอยช่วยเหลือในการจ่ายค่าห้องเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ค่ะ เราก็ยินดีอำนวยความสะดวกให้ค่ะ
และในส่วนของการติดตามเด็กที่ไป ที่แม่พาไปด้วย
ค่ะทางนี้หนูได้บอกกับน้องอายุ17แล้วค่ะว่าถ้าแม่และเด็กมีการกลับมาในพื้นที่หรือรู้ว่าแม่และเด็กอยู่ที่ไหนให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่พม.หรือพี่ปลัดหรือพี่ตำรวจได้เลยค่ะเดี๋ยวทางเราจะรีบลงพื้นที่มาอย่างด่วนค่ะ
ครับอยากให้ทางพมสรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้ที่เราลงพื้นที่มาในส่วนของพมเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายรวมไปถึงเด็กยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
ในสะดวกในการพาน้องไปแจ้งความและให้ปากคำที่โรงพักค่ะในส่วนของเรื่องของคุณยายที่โดนผลกระทบไปด้วยค่ะถ้ายายมีความประสงค์ยินดีที่จะแจ้งความเราก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ
คะยายเป็นอะไรกับ แตงโมกับ
ก็รู้จักกันอีกอะ
อืม
มันแบบลูกของอีคนนี้ไงลูกของอีหยิมคนเนี้ย
อืม
แต่ว่าแตงโมไม่เอามันแล้ว
อืม
มันก็ไม่เอาแตงโมมันบอกอีโมไม่ใช่ลูกมัน
อืม อืม
มันเล็กๆเขาออกมาเขาไม่เลี้ยงเขาทิ้ง
อืม อืม
เขาไม่เอาไม่เลี้ยง
ค่ะ
เขามีลูกหลายคนคนนี้เขามีลูกเยอะแต่ไม่เลี้ยง
อืม อืมแล้วเขามาอยู่กับยายได้ยังไงคะ
ก็เขาก็สงสารน่ะก็คนรู้จักกันอย่างเงี้ยเราก็สงสารว่ายายหนูเลิกยาแล้วนะหนูเลิกทุกสิ่งทุกอย่างหนูอาศัยยายอยู่ด้วยยายหนูไม่มีที่อยู่
อืม อืม
อยู่ตรงนู้นก็โดนไล่อยู่ตรงนี้ก็โดนไล่หนูขออาศัยอยู่ด้วยขออยู่สัก3-4
อืม
วันนั้นนะยายหนูจะให้ยายวันละ100บอกไม่เอาหรอกตังค์ไม่เอาหรอกอยู่ได้ลูกแต่
อืม
เองมาเลิกยาแล้วกันก็อยู่ได้
อืม อืม
เขาก็บอกเขาเลิกแล้ว
อืม
อ้าว พออยู่ไปอยู่ยายเป็นห้องนู้นอาละวาดซะแล้ว
อืม
อาละวาดแล้ว
อืม
โอ้ยายไม่เคยเจอของยายก็กลัว
อืม
เขาด่าลูกเขา ไอ้ดอกทองไอ้ช้างเย็ดเขาด่าอย่างเงี้ยื
อ ม
แล้วเขาเด็กผู้ชายไปด่าดอกทองช้างเย็ดแล้วยายอยู่คนเดียวนี้ยายก็บล็อกประตูเลยกลัว
อืม
มันจะมาฆ่า
อืม
มันบอกกูฆ่าคนได้คนอย่างกูไม่คุกตารางกูไม่กลัวคนอย่างกู
อืมเขาพูดแบบนี้อืมทุกทีอันนี้อาละวาดบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
อืม
โอ้ยเขาอยู่จนแบบอาละวาดจนทนไม่ไหวถึงเรื่องเกิดเรื่องใหญ่นี่นะเขา ขวดมากระแทกยายด้วยตียายทีหนึ่งกระแทก
อืมอืม
ก็เนี่ยมันถึงเกิดเรื่องใหญ่เลยก็ยายทนไม่ไหวนะ ยายร้องไห้แล้วร้องไห้ทนไม่ไหวแล้วไม่เคยเจอคนแบบนี้ไม่เคยเจอ
อืม ค่ะ อืม
แล้วเด็กตัวเล็กไปทำทารุณเขาทำไมอ่ะ
อืม
ลูกมันอ่ะสงสารนางสารนะเขามาเล่นกับยายยายก็กอดเขาหอมเขาเล่นเขา
อืม
เขาหัวเราะขำกิ๊กกิ๊กกิ๊กไอเด็กคนนั้นอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ยายก็รักเขาอ่ะ
ค่ะแล้วเขาจะมีอาการแบบนี้ตอนไหนเขาเสพยาเขามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องบ้างคะยาย
เขาดูดยาเขาก็อารมณ์ดีเขาไม่ดูดเขาไม่มียาดูดเขาก็อารมณ์เสีย
อืม
เขาอาละวาดเลยอ่ะ
อืม
เขาอาละวาดทันทีเลยอ่ะ
อืมเคยมีอาวุธมีอะไรมาทำร้ายยายด้วยไหมคะ
ไม่มีมีแต่ขวดน้ำใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ขวดเป๊ปซี่กระแทก
อืม อืม
แต่ไม่รู้จะช่างมันอ่ะ
ค่ะอืมแต่คนนี้ไม่ใช่ลูกยาย
ไม่ใช่ โอ้โหลูกนี้ไม่เอาหรอกโถ
อืม อืม
ขอให้ไปไกลๆเถอะถ้าเจอลูกอย่างนี้จะฟันหน้าแม่งเลยถ้าลูกนี้ยอมติดคุกเลย
อืมอืมอืมแล้วทีนี้พอมันเกิดเรื่องแบบเนี้ยยายหลังจากเนี้ยเอายังไงต่อ
ตำรวจเขาจะมาจับให้ไง
อืม
ตำรวจว่าจะมาจับให้แล้วแยกกับเด็กไปเด็กตามก็ไปเลี้ยงพี่สาวก็ไปเลี้ยง
ค่ะอืม
เขาแยกกันไป
ค่ะ
ก็จับอีนี่ไป ที่ไหนก็เอาไป
อืม
โรงพัก เอาไปบำบัดหรือจะเอาไปติดตารางก็ตามใจไม่เป็นอะไร
อืมอืม
ไม่มีญาติจะสนใจมันดังนั้นไม่มีใครเอามัน
อืม อืม
เพราะชาวบ้านเขายังไม่เอามันไปเช่าห้องตรงนู้นอยู่เขาก็ไล่ออก
อืม
ไปเช่าห้องตรงนู้นอยู่เขาก็ไล่ออก
อืม
ไปอยู่ห้องตรงนู้นอยู่มาหลายห้องแล้วเขาไล่ออกหมด
อืม อ
แล้วอืยู่คลองตะไคร้เขาก็ไล่เนี่ยมาอยู่ตกมาหายายเนี่ยตกมาหายายทีแรกว่าที่เนี่ยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้กระจอกอยู่ห้องกระจอกกระจอกไม่เอาหรอก
ม อืม อืม
พอสักหนักเขาไม่มีที่อยู่มาสายยายอยู่
อืม อืมแล้วเขามาขอยังไงทำไมยายถึงไว้ใจแล้วให้เขามาอยู่กับยายอะคะ
ก็เขาดีเขาบอกเขาเลิกยาแล้วอ่ะ
อืม
ก็รู้จักกันนะไม่เป็นไรแล้วเลิกยาแล้วอะไรมันไม่ยุ่งแล้วมันจะหลานมาฝากเลี้ยงลูกมันือ่ะยายก็สงสารเด็กด้วยไง
อ ม อื มใจดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็สงสารเขา
อืม ค่ะ
นึกว่าเขาจะเป็นคนดี
อืม
นึกเป็นคนธรรมดาอย่างนี้คนดีอะไรอย่างนี้
อืมยายค่ะลูกเขามีกี่คนทั้งหมดกี่คนมีสามีกี่คนคะ
ไม่มีสามีอะค่ะมีสามีจับชายค่ะอ้าวมาอ้าวคนนั้นมาจ้าได้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวคนนั้นไปแล้วอ้าวเดี๋ยวคนนี้มาอีกแล้วจ้าเอาจ้าต้อนรับบริการค่ะ
อืม
เขาบริการ
อืม
เขามีลูกเยอะเขามี6
อืม
คนทั้งหมดแท้งไปคนตายไปคน
อืม
ออกตายนี่ออกตายเมื่อ2-3 เดือนเนี่ย2 เดือนไม่มั้ง
อืม คือคนสุดท้ายใช่ไหมคุณยาย
คนสุดท้ายเนี่ยน้องไอเอ็มเนี่ย
อืม
ตายออกมาตายเลย
อืม
ผู้ชาย
ค่ะหกคนนี่กี่สามียายทราบไหม
ไม่มีสามี <laughs> ไม่มีสามีจ้าสามีไม่มีจ้าบริการแหมื
อืม อ ม
จำไม่พอคำว่าบริการเนี่ยจำได้ไหม
อืม อืม
เขามีเขาไม่มีเขาบริการ
อืม
ใครมาก็ได้
อืม
นี่อย่างนี้มาก็ได้อย่างนั้นมาก็ได้บริกา
อืม อืม
ร พอเห็นคนมีเงินเขายิ่งชอบใหญ่
อันนี้ อืม
คนนี้มีเงินเหรออ้าวมาได้เลยค่ะมาเลย
อืมอื
<laughs> โอ้ชอบบริการเอารถเก๋งมาจอดตรงนั้นนะอ้าวบริการมาแล้ว
ม อืม อืมเป็นแบบนี้
หวัดดียายไอ้รถเก๋งคนนั้นก็มาหวัดดียายอ่ะหวัดดีรอไหมยายรอ
อืม
<laughs> อ้าวไปแล้วรถเก๋งไปแล้วอ้าวเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว
อืม
มอเตอร์ไซค์มาค้างคืนอีกแล้ว
อืม
ได้เลยมาเลย <laughs> ค้างคืนได้
อืม อันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ยายไปตั้งฉายาให้เขาใช่ไหมยาย
ลำยองจ้ะ
อืม
ลำยองก็ดูว่าหนังเปล่าจ้าหนูอะ
อืม อืม
ลำยองอะเห็นไหมน้ำเหลืองเต็มตัว
จ้ะ ค่ะ อืมอืมโอเคยายโอเคค่ะ
ออกขนย้ายออกจากบ้านพักออกนอกพื้นที่ไปแล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็จะติดต่อให้มาให้ปากคำครับ
เบื้องต้นเราได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร
ยังครับยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าตอนนี้ยังติดตามตัว แม่ยังไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
ล่าสุดเบาะแสเขาไปอยู่ที่ไหนหรือว่ายังไง
ก็น่าจะไปทำงานปกติครับเพราะว่าเห็นว่าปกติพอมีเรื่องนี้ก็จะหลบหนีออก จากนอกพื้นที่ไป 2-3 วันแล้วก็กลับมา ครับ
ครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้นนะครับนอกเหนือจากการทำร้ายร่างกายเด็กเห็นลูกของเขา
ครับ
ยืนยันว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยตรงนี้เราจะมีการตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมกับตัว
ก็เดี๋ยวถ้าเจอก็คงต้องมาตรวจสารเสพติดนะครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ
แล้วตอนนี้พอทราบไหมครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็น่าจะไปทำงานที่บางบัวทองเนี่ยครับ
ครับ แล้วตอนนี้ลูกเขาเนี่ยยังอยู่กับแม่อยู่ป่ะ
ครับ ก็น่าจะไปกับแม่ครับ
อืม คาดว่านานไหมครับกว่าจะได้ตัวเด็กกลับมาเนี่ย
ก็เดี๋ยวติดตามครับเร่งรัดครับ